สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเขียนเศษส่วนใน Word Excel และ Powerpoint ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจาก Word ก่อนนะคะ กดที่เมนู Insert ค่ะ กดที่ตัว Equation ค่ะ ถ้าเราอยากเขียนเศษส่วนปกติให้กดที่ตัว Equation ค่ะ แต่ถ้าเราอยากเขียนจำนวนคละให้กดลูกศรข้างๆ Equation ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเราอยากเขียนเศษส่วนปกติกดที่ตัว equation ค่ะ ถ้าเราอยากเขียนเศษ8ส่วน 3 ให้เราเขียนเป็น8 slash 3 และกด enter ค่ะ เราก็จะได้เศษส่วนที่เราต้องการแล้วค่ะ แต่ถ้าเราอยากเขียนจำนวนคละ ให้กดที่เมนู insert เหมือนเดิมค่ะ กดลูกศรข้างๆ equation ค่ะ กดคำว่า inequation ค่ะ และเขียนจำนวนคละที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น 6 เศษ 4 ส่วน 8 ค่ะ ให้เราดูนะคะว่าด้านบนกับด้านล่างตรงกันไหม ถ้าตรงกันแล้วให้กด insert ค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงกันให้กด eraser และลบตัวที่เราไม่ต้องการออกค่ะ และเขียนใหม่ค่ะ อันนี้ตรงกันแล้วนะคะ กด insert ค่ะ แล้วก็จะได้จำนวนคละที่เราต้องการแล้วค่ะ 6 เศษ 4 ส่วน 8 ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับ Word ค่ะ ต่อไป Excel นะคะ วิธีการเขียนเศษส่วนของโปรแกรม Excel ก็เหมือนกับของ Word เลยนะคะ โดยทำได้ดังนี้ค่ะ กดที่เมนู Insert ค่ะ แต่นี้สังเกตไหมคะว่าจะไม่มีตัว equation ค่ะ ให้เรากดลูกศรด้านล่าง symbol ค่ะ และเราก็จะเจอตัว equation แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเราอยากเขียนเศษส่วน ให้เรากดที่ตัว equation ค่ะ แต่ถ้าเราอยากเขียนจำนวนคละ ให้กดลูกศรด้านล่าง equation ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเราอยากเขียนเศษส่วนให้กดที่ตัว equation แล้วก็เขียนได้เลยค่ะ เช่น เศษ2ส่วน8ค่ะ ให้เราเขียนเป็น2 slash 8 และกด enter ค่ะ เราก็จะได้แล้วค่ะ เศษส่วนที่เราอยากได้ ต่อไปวิธีการเขียนจำนวนคละค่ะ กดที่เมนู Insert เหมือนเดิมค่ะ กดลูกศรด้านล่าง Symbol ค่ะ กดลูกศรด้านล่าง Equation ค่ะ กดคำว่า Inequation ค่ะ และเขียนจำนวนคละที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น 4 เศษ 8 ส่วน 6 ค่ะ ให้เราดูนะคะว่าด้านล่างกับด้านบนตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงกันให้กด eraser ค่ะ อันนี้ไม่ตรงกัน กด eraser แล้วก็เขียนใหม่ค่ะ แล้วก็ให้เราดูอีกทีนึงค่ะว่าตรงกันไหม ถ้าตรงกันแล้วให้กด insert ได้เลยค่ะ กด insert นะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะจำนวนค่ะที่เราต้องการก็คือ4เศษ8ส่วน6ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะของโปรแกรม Excel ค่ะ ต่อไปโปรแกรม Powerpoint ค่ะ โปรแกรม Powerpoint ก็มีวิธีการเขียนเศษส่วนเหมือนกับโปรแกรม Word กับโปรแกรม Excel เลยค่ะ กดที่เมนู Insert เหมือนเดิมค่ะ กดลูกศรด้านล่าง Symbol ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเราอยากเขียนจำนวนคะ ให้กดที่ตัว equation ค่ะ แต่ถ้าเราอยากเขียนจำนวนคะให้เรากดที่ตัวด้านล่าง equation ค่ะ กดที่ตัว equation ก่อนนะคะ แล้วก็เขียนเศษส่วนที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น 3 slash 9 แล้วก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน9ค่ะ นี่ ต่อไปก็เป็นวิธีการเขียนจำนวนคละค่ะ กดที่เมนู insert เหมือนเดิมค่ะ กดลูกศรด้านล่าง symbol ค่ะ กดลูกศรด้านล่าง equation ค่ะ กดที่ตัว equation ด้านล่างสุดค่ะ และเขียนจำนวนคละที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น 6 เศษ 5 ส่วน 8 ค่ะ ให้เราดูเหมือนเดิมนะคะว่าด้านล่างกับด้านบนตรงกันไหม ถ้าตรงกันแล้วให้กด insert ค่ะ อันนี้ตรงกันแล้วนะคะ กด insert ค่ะ และเราก็จะได้จำนวนคละที่เราต้องการแล้วค่ะ6เศษ5ส่วน8ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ